สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมชาวยูทูบกันครับผม มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม ก็ใกล้จะ5 โมงครับ มาหาจารย์ตั้มครับวันนี้ครับ จารย์ตั้มขุดสระครับ งานทอยครับ งานทอย ตอนนี้ตักใส่ฮีโน่ 3H 195ครับผม ไปแล้วครับ ออกตัวไปแล้ว ตามมาดูครับ ตามมาดู วันนี้ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาครับ มันก็จะสั่นหน่อยๆครับ ก็ขออภัยด้วยครับผม อันนี้ก็ตัวต้าตรงตัวครับ นอนสบายแล้ว งานทอย นอนสบายครับ งานทอยครับ อันนี้ครับ ที่ผมหายไปครับ ขุดดีได้เบิ้ลครับผม ขุดสวยงามได้เบิ้ลครับ นี่ที่ผมมาขุด จารย์ตั้มมาที่มาขุดเปลี่ยนผมครับผม เสร็จครับ มาดูฝีมือจารย์ตั้มครับ ขุดลูกนี้ครับผม เราไม่ได้มาถ่ายครับ ดู เป็นไงครับพี่น้อง จารย์ตั้มสวยจัดครับ ดูรอบๆครับ ดูรอบๆ สระจารย์ตั้มครับ งานทอยครับ นี่ เทตรงนี้ครับ ทอยครับผม เอาดินตัวนี้ขึ้นไปครับ แต่ว่าไม่พอครับผม น่าจะอยู่ที่สระลูกนี้ 35,000ครับ เหมา ตัวดินไม่พอ จ้างเอาดินมาใส่อีก น่าอยู่ที่ 15 30ครับ สระลูกนี้ แถวบ้านผมมีแต่เหมาครับ ไม่มีชั่วโมงครับ สูงกว่าถนนประมาณ50 เซนครับ พาเดินดูรอบๆครับสำรวจหน้างาน ในรอบเกือบเดือนนึงครับ นี่ครับ ถอยครับถมที่ โอ้10 ล้อกับ6 ล้อแตกต่างกันเยอะเลยครับ แบกไม่ได้ครับ ถ้าแบกได้นี่ จัดหนักนะครับอันนี้มัน เปียกครับดินเปียกออกบ่อไม่ได้ครับ นี่ครับทำดีได้เบิ้ลครับ เอารถเสียงทำไมเทอร์โบมันกั้นจังเลยวะ เชิญตั้มเร่งเยอะวะ โอ้จานตั้มจัดหนักเลยครับผม JO5D ครับออกตัวครับ เต็มแล้วครับผม ตัวอย่างนิ่มๆเลยครับ ยาง825กับยางพันครับวิ่งด้วยกันครับผม เอ็กเตอร์คนปู่เราก็มาครับมาดัน ตุ้มขึ้นครับ กองขึ้นกองขึ้นครับเพราะว่ามัน เหยียบไม่ได้นะครับจมครับผม ถอยเทไม่ได้ครับเหยียบหลังไม่ได้ครับจมครับดินมันเปียกครับ ครับยังน่วมอยู่เลยครับนี่ อันนี้ถึงลูกรังครับถึงวิ่งได้นะครับนี่ ดูจานตั้มกำลังทำคันไปด้วยครับ เอาดินไปถมที่ครับ เอาลูกรังครับทำคันครับ ไม่งั้นนี่ พังแน่นอนครับผม นี่ครับเทคนิคของแต่ละคนครับ ไม่ใช่ว่าขับเป็นอย่างเดียวครับผม เห็นไหมครับจานตั้มเอาลูกรังมาทำคันหมดนะครับผม ตั้งเอาดินทรายครับ ไปถมที่ครับ เอาลูกรังครับมาทำคันครับผม ทำคันก่อนครับทำคันก่อน เนกครับเนกลงครับดูอาจารย์ตั้มทำครับผม นี่แหละ อาจารย์ตั้มนะครับ โอ้ลูกรังครับผม เสียงลูกรังดังคากคากเลยอะดังคากคากคากเลย อาจารย์ตั้มครับอาจารย์ตั้ม โอ้ยตูดโดนดินแล้วอาจารย์ตั้มเอ้ย ตูดเปื้อนแล้วตูดเปื้อน โอ้ลูกรังแข็งครับลูกรัง อันนี้กำลังทำคันครับตักดินออกนะครับนี่ เอาดินออกหมดแล้วครับ แล้วก็เอาลูกรังครับขึ้นมาใส่เพราะว่า มันจะพังครับ โอ้ น้ำซึมครับมีน้ำด้วยครับผม โอ้แดดร้อนครับแดดร้อน จนตั้งกำลังปัดครับปัดแตงครับตอนนี้ เจิด ฝีมือจารย์ตั้มครับยังเหมือนเดิมครับผม ก็ทำงานทุกวันนะครับผมไม่มีวันหยุดเลยครับผม ตั้งแต่จารย์ตั้มเข้ามาครับปีนี้งานเข้าเยอะมากเลยครับผม แล้วก็หน้างานตัวหนึ่งก็ไปเหมาไว้แล้วครับ150,000ครับไปลงหินไว้ครับลงดินไว้ครับประมาณ 4-5 เที่ยวครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งครับผม วันนี้สต็อปไปครับลูกค้าโทร บอกไปอัดฟางครับผม เยอะเลยครับตอนนี้ งานมีเยอะ ก็ ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ